สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่ผม xcrosz อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ วันนี้ผมจะมาโอ้ยกล้อง วันนี้ผมจะมาพ่นสีโมเดล Warhammer กัน ผมกำลังทำเจ้าตัวนี้อยู่ มันชื่อว่า Knight Castellan นะครับ เจ้า Knight ตัวนี้เนี่ย มันเป็นหุ่นรบตัวใหญ่ที่แบบว่าเก่งมากๆ แล้วก็ราคาแรงด้วย ก็ตัวเนี้ยผมไม่ได้เอามาทำที่เฉยๆนะ มันเอาไปลงสนามเล่นได้จริงนะครับ ก็ผมถัดมาหลายคลิปแล้วเนาะว่า เมื่อไหร่จะสอนเล่น Warhammer สักที ผมบอกท่านผู้ชมเลยว่าคลิปต่อไปนะครับผมจะสอนเล่น Warhammer แล้ว แต่ว่าวันนี้ผมจะอยากทำสีให้มันเท่ๆก่อน เวลาสอนเล่นเนี่ยในคลิปมันจะได้สวยไง เพราะงั้นนะครับวันนี้ผมจะมาทำสีเจ้าตัวนี้นะครับผม Knight Castellan นะ ก็คอนเซปต์ของเขาก็คือ หุ่นยนต์ตัวใหญ่ที่ ติดอาวุธ จริงๆผมมีอีกหลายโมเดลที่ต้องพ่น นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยเจาะลึกกันต่อไปนะ เราจะเอาที่ตัวนี้ก่อน ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย ผมอะประกอบเสร็จไปส่วนหนึ่งแล้ว แต่ที่ผมยังไม่ได้แกะตัวโครงของเขาออกมาเพราะว่าผมจะแยกพ่นสีไง มันก็อารมณ์เหมือนทำกันดั้มอะถ้าเกิดว่าเราอยากจะพ่นให้มันสวยๆเราก็ควรแยกพ่นใช่ปะล่ะ ผมก็เลยยังไม่ได้แกะออกจากแผงนะครับ ซึ่งตัว body ของเขาเนี่ยอยู่ข้างล่าง ผมไม่ได้เอาขึ้นมาด้วย เดี๋ยวยังไงตอนสุดท้ายตอนเอาไปประกอบอ่ะคุณก็เห็นอยู่ดี เพราะงั้นนะครับ ผมพ่นไปส่วนหนึ่งแล้ว เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ทุกคนฟังว่ามันต้องทำอะไรยังไงบ้าง สีที่ผมจะพ่นในวันนี้นะครับท่านผู้ชมคือสีเงา ผมอยากให้โครงของเขาเนี่ยเป็นสีเหล็กแบบเงาวิ้งวิ้งเลยเงาแบบสะท้อนแสงได้แบบแยงเข้าตานะครับ เพราะงั้นไอการที่จะทำสีเงาแบบนั้นได้เนี่ยเราจะต้องทำให้ตัวรองพื้นเนี่ยเงามากๆก่อน สีที่ผมใช้ก็จะเป็นของ Ladies นะครับ ตัวนี้ชื่อว่า High Black Surface นะครับผมเป็นสีรองพื้นที่เหนียว เหนียวและเงามากๆคุณดูดิ มันเงาแบบวิงวิงเลย และเราจะตามด้วยสีเหล็กสีนี้ชื่อว่า Hydraulic Silver นะครับ นี่ผมใช้เยอะจนเหลือครึ่งขวดแล้วเนี่ย ผมพ่นไปหลายตัวมากเลยนะ Hydraulic Silver ซึ่ง Hydraulic Silver นะครับ มันจะเป็นสีเงินแบบนี้ท่านผู้ชม เห็นไหมฮะ มันจะเป็นสีเงินแบบนี้ เพราะงั้นก่อนที่เราจะลง Hydraulic Silver อ่ะ เราต้องพ่นรองพื้นให้มันเงามากๆก่อน ผมก็พ่นไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับ ตอนแรกกะว่าจะไม่ทำคลิปหรอก แต่แบบเอ้ยไหนๆเราก็จะเสียเวลาแล้ว ทำคลิปให้มันเกิดประโยชน์ต่อช่องหน่อยเว้ย ก่อนอื่นเลยก็ต้องพ่นสีรองพื้นเงาให้มันแบบ ทั่วๆนะครับ อันนี้คือกรอบด้านบนของตัวหุ่น ผมยังไม่ได้แปะกาวนะครับ คือการต่อ Warhammer เนี่ยมันจะต้องใช้กาวแปะนะ ไม่มีแบบข้อต่อจอยเหมือนกันดั้มนะ ต่างกัน อ่ะ ประมาณนี้ เงาประมาณนี้นะครับ เงามากแบบเงาวิงวิงเลย อันนี้ก็คือส่วนหนึ่ง เดี๋ยวผมจะพ่นที่เหลือนะครับ ก็จะมีส่วนนี้นะครับ ส่วนกรอบหน้าอก กรอบไหล่กรอบขา อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นหลังปืน ผมยังไม่ได้แกะเอาไว้ติด ดูเหมือนจะลืมนะ ก็ไม่เป็นไร ค่อยว่ากัน เพราะงั้นเราจะยังไม่พ่นอันนี้ เราไปพ่นอย่างอื่นก่อน สีนี้มันค่อนข้างเหนียวท่านผู้ชมสีเงาเนี้ยยิ่งเหนียวยิ่งเงาไงนึกออกไหมก็เหมือนเราทำแบบ ขวดเฮลซ์บลูบอยตกอะสังเกตว่าว่ามันจะเหนียวเหนียวแล้วก็แบบสีมันจะเงาเงาก็แบบเดียวกันเพราะงั้นเวลาทำความสะอาดมันก็จะยากหน่อย แต่บอกเลยว่าไม่เกินใจการพ่นจากแผงก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้เราสะดวกสบายเหมือนกันนะดูดิเห็นปะผมว่า ไม่ต้องแบบมานั่งเสียบไม้ทีละอัน พ่นทั้งแผงไปเลย ไม่จำเป็นที่จะต้องพ่นด้านหลังนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ด้านหลังมันไม่เห็นอยู่แล้วแต่ขอบๆเนี่ยอาจจะต้องเก็บหน่อย เพราะว่ามันอาจจะมีหลุดไปบ้างนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมหลังจากที่พ่นสีเสร็จแล้วนะครับไอ้สีนั้นน่ะ ไอ้สีที่ผมพ่นเนี่ยมันไม่ได้แห้งทันทีนะเว้ยท่านผู้ชมมันเป็นสีที่ต้องรอเวลาแห้งนะครับถ้าเกิดว่าเป็นช่วงเย็นแบบเนี้ย แดดไม่ค่อยมีอ่ะ นะครับถ้าเกิดว่าคุณพ่นช่วงเย็นอ่ะคุณรอไปเลยพรุ่งนี้เช้า หรือไม่ก็พรุ่งนี้เที่ยงอ่ะ ได้พ่นสีเงินนะครับเราต้องรอให้สีเขาแห้งแบบหนึ่งวันเต็มนะครับก็คือแบบทิ้งคืนนึงอ่ะ ทิ้งไว้เลยเพราะงั้นนะครับตัวไนท์เนี่ยจะยังไม่เสร็จภายในวันนี้ เราต้องรอก่อน นะครับก็ปล่อยให้มันแห้งไป เอาละครับท่านผู้ชมผ่านไปหนึ่งวันเต็มๆนะครับสีดำที่ผมพ่นเนี่ยก็แห้งแล้วหลังจากที่แห้งแล้วเนี่ยสีเขาเงาวิ้งมากๆเลยนะครับ สำหรับสีดำตัวนี้เนี่ย ผมก็จะใช้สี นี้ครับที่เราวางแผนกันไว้ มันคือ Hydraulic Silver นะครับของ Redis นั่นเอง เขย่าก่อนดื่มเอ้ยเขย่าก่อนพ่นครับท่านผู้ชม เติมเข้าแท้ง อ่ะ เติมไม่ต้องเยอะมากเพราะว่าสีเนี้ยถ้ามันโดนกับสีดำอ่ะ มันจะออกเร็วมากนะครับ มาเราพร้อมแล้วเรามาดูการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่เราพ่นสีเงินใส่รองพื้นดำเงานะครับ เห็นไหมครับ พ่นนิดเดียวกลายเป็นเหล็กทั้งอันเลยผมชอบสีนี้มากนะครับ คือมันเงาแบบ เงาวิ้งอะ ต่อไปในแผง ปื้ดเดียว แล้วพอมันเป็นรองพื้นสีดำเงาอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะสีมันจะขึ้นไวมาก ไม่จำเป็นต้องใช้เยอะเลยพ่นเบาๆบางๆเอาก็ได้เห็นไหมฮะ ผมชอบชิ้นส่วน ตรงไหล่เขามากดูดิ เงาวิ้งสะท้อนแสงแบบ สะใจ เหล็กเป็นเหล็ก เรียบร้อยครับสำหรับชิ้นส่วน โครเมียมที่เหลือก็รอแห้งแล้วเราก็พร้อมนำไปประกอบแล้วก็เพ้นสีแล้วครับจบไปสำหรับการพ่นสีในนะครับเหลือแต้มสีไปลุยกันเลยครับ หลังจากที่เราพ่นสีเสร็จแล้วนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เราได้มา กรอบของตัวไนท์นะครับแล้วก็พวกที่อยู่ในแผงที่เรายังไม่ได้ตัดแล้วก็อันนี้คือโครงที่แท้จริงของมันที่ผมพ่นสีดำไว้แล้วก่อนหน้านี้นะครับ นี่ นี่คือตัวโครงเขานะครับแล้วก็ นี่เห็นว่าตรงนี้มันก็จะใส่จอยใส่แขนเข้าไปได้นี่นี่คือขนาดตัวที่แท้จริงของเขาตอน ยังไม่ได้ใส่กรอบประมาณนี้ นะครับนี่ใส่ดู นี่เห็นไหม นี่ถ้าเกิดเขาใส่กรอบปุ๊บเขาก็จะหน้าตาคล้ายๆแบบประมาณนี้แต่ว่าเราต้องติดกาวให้เขานะท่านผู้ชม โอเค แต่ก่อนที่เราจะติดกาวใส่กรอบอะไรให้เขาเนี่ยเราต้องมาทาสีพวกนี้ก่อนมันเป็นสีเงาก็จริงแต่ว่าไอชิ้นงานเนี้ยมันยังมีขอบอยู่นะครับผมกำลังคิดว่าจะใส่ขอบสีอะไรดีกองทัพผมเนี่ยมันเป็นสีแดงผมก็เลยคิดว่า ผมจะ ทาขอบสีแดงหรือสีทองดีวะเธอว่าสีแดงหรือสีทองดี ทองเหรองั้นผมคิดว่า ผมจะทาขอบให้มันเป็นสีทองนะครับพวกขอบพวกอะไรเนี้ยเอาสีทองให้หมดเลยทองกับเงินตัดกันผมว่าออกมาสวยซึ่งทองที่ผมจะใช้ก็จะเป็นทองตัวนี้นะครับ Retributor Armor นะครับผม ขวดสีนี้ นะครับส่วนไอ้ตรงเนี้ยโครงทั้งหลายที่ผมพ่นรองพื้นดำมาเนี่ยผมจะใช้ ตัว Lead Belcher นะครับ ที่เอามาแต้มกับฟองน้ำแล้วก็ซับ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 ให้มันดูแบบเหมือนสีเหล็กถลอก โอเคป่ะผมไม่รู้ว่าจะทำออกมาสวยเปล่าเดี๋ยวจะลองดูโอเคครับเราไปลุยกันเลยครับเริ่มจากการทาสีเจ้าโครงนี้ก่อนครับผม อ้าวเลยครับมาเริ่มกันพู่กันผมใช้เป็น ทามิยานะครับพู่กันใช้ทามิยามันก็จะเล็กๆเอาเป็นไซส์นี้เลยนะครับแล้วผมก็จะป้ายตามจุดเล็กๆตรงเนี้ยที่มันเป็นแบบเหมาะที่จะใส่สีทองเข้าไปหุ่นยนต์ตัวเนี้ยจะมีสามสีสลับกันนะครับเงิน ดำทองโอเคเรามาเริ่มจากสีทองกันก่อนนี่ผมใช้นี้ โอเค ผมก็จะ แต้มสีมา นิดนึงนะครับ แล้วก็มาตรงนี้ แตะน้ำนิดหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่แตะน้ำเลยเนี่ยมันจะค่อนข้างเหนียวแล้วก็เละนะครับ โอเคตรงไหนที่ผมปาดสีทองได้ผมก็จะ ปาดไป บริเวณตรงนี้อ่า การทำสีเนี่ยการทาสีโมเดลเนี่ยมันก็จะต้องใช้ ความใจเย็นแล้วก็มีสมาธิกับมันในระดับหนึ่งนะครับเลยต้องใช้เวลาหน่อย ก็คือมันจะไม่ได้เสร็จภายในวันสองวันนี้แน่ๆผมบอกเลยนะที่ผมตั้งกล้องอัดไว้เนี่ยแค่ส่วนหนึ่งนะจริงๆแล้วผมทำเยอะกว่าจะทาสีเสร็จตัวหนึ่งเนี่ยใช้เวลานานมากหลายชั่วโมงเลยก็ค่อยๆนะครับปาดไปทีละจุด อ่าประมาณนี้นะครับสีทองนะแล้วผมก็จะทาทุกจุดเท่าที่จะทาได้ให้มันมีสีตัดออกมาจากสีเงินที่ผมทำหน่อย โอเคครับเดี๋ยวพอเสร็จแล้วเรามาดูผลงานกันว่ามันจะเป็นไงครับ และในที่สุดผมก็ทำมันเสร็จจนได้นะครับ สามวันเต็มๆนะครับกับการต่อเจ้าไนท์ตัวนี้ตัวเดียว เขาอยู่ตรงนี้แล้วครับท่านผู้ชม Castellan Knight ตัวนี้นี่เอง คนที่เล่น Warhammer ก็คงจะรู้ถึงความเก่งกาจของเขาดีนะครับว่า เขาเก่งและ stat โหดขนาดไหนทำไมไม่ค่อยโฟกัสอ่าผมเอามาวางคู่กับฉาก นี่จริงๆ Warhammer เป็นเกมน่าสนใจนะซึ่งตามสัญญาเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ย ผมมาสอนเล่นนะท่านผู้ชม อ่ะมาดูหน้าตาเขากันครับตรงนี้ผมติด decal นะครับติด decal ตรงนี้นะครับ แล้วก็ติดที่ไหล่นะ ที่ไหล่ตรงนี้นะครับก็มีอยู่ นะครับผม ด้านซ้าย ติดไปคู่เลยนี่ เจ๋งมาก แล้วก็ปืนครับ แต้มสีทอง นิดหนึ่ง นะครับเน้นไปที่สีเหล็กนะครับด้านบน เป็นจรวดนะครับ ถ้าเกิดเสียงดังก็ขออภัยว่าแฟนผมเล่นเกมอยู่ ปืนคู่นะครับอยู่บนไหล่โลโก้นะครับหัวกะโหลก ด้านบน ก็ทำเป็นสีดำกับสีหัวกะโหลกนะ ตรงนี้แล้วก็มีดีคอลน้ำติด นี่ท่านผู้ชม เท่นะภูมิใจกับผลงานนะครับในที่สุดก็ทำมันเสร็จ นะเรามาดูด้านหลังกัน ด้านหลังเนี่ย ก็จะแต้มสีทองนะครับ ตรงนี้แต้มหัวกะโหลก เอ้ยตรงนี้ยังไม่ทาสีทองเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้าไปแก้ลืมเลยครับท่านผู้ชม ไม่เป็นไรค่อยว่ากันเดี๋ยวเข้าไปแก้นะครับไม่งั้นมันจะดูแปลกๆนะแล้วก็ตรงนี้ เป็น เหมือนแบบเป็นท่อนะครับถ้าตามเรื่องก็คือ ไฟหรือไอพ่นอะไรต่างๆจะออกมาจากตรงนี้ผมก็เลยทำเป็นสีให้มันดูแบบเป็นสนิมนะครับให้มันดูเป็นเหล็กอ่าประมาณนี้ ส่วนด้านหลังนะครับก็เน้นโครงสีดำ แล้วก็ทำสีเทาให้มันถลอกถลอกครับ ถามว่าภูมิใจกับผลงานไหม ภูมิใจมากนะครับ เพราะกว่าจะเสร็จตัวหนึ่งเนี่ยใช้เวลานานนะครับ จำได้ไหมคลิปก่อนที่ผมทำหลวงพ่อบริสเลียสคอไป ตัวนี้ก็ทำนานเหมือนกันนะครับ อันนี้ตัวที่ผมทำไว้แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปนะครับเป็นรถถังผมทำโมเดล Warhammer เยอะมากนะครับ นี่ก็ฝีมือของผมเอง โมเดลทุกตัวนะครับที่ผมมีเนี่ย ผมทำเองหมดเลยตัวนี้ก็ทำเองนะครับเป็น Knight เหมือนกัน เป็นสีแดงอะไรประมาณนี้แต่ผมเคยทำสีแดงแล้วก็เลยเอามาทำสีเงิน ตรงนี้นะครับ เสร็จสักที ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กด subscribe นะครับคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาสอนเล่น Warhammer แล้วกัน นะถ้าเกิดว่าคุณสนใจจริงๆกดไลค์ไว้เยอะครับแล้วเดี๋ยวเรามาลงสนามนี้กัน ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับผม